ชายอายุ 40 ปีผู้ต้องหาก่อเหตุชิงปืนตำรวจจราจร แล้วก็นำไปจี้ชิงรถจักรยานยนต์ของประชาชนบริเวณสี่แยกบ้านเกาะอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ก่อนที่จะขี่รถหลบหนีถูกตำรวจควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ หลังถูกตำรวจตามจับกุมตัวได้ที่อำเภอเนินมะปราง จังหวัดพิษณุโลกเมื่อช่วงบ่ายวานนี้ค่ะ การทำแผนนะคะก็เริ่มจากจุดที่พบปืนในบ้านพักที่ตำบลหัวรออำเภอเมืองพิษณุโลกจุดที่ 2 ก็คือบริเวณหน้าวัดแสงดาว ตำบลปากโทก อำเภอเมืองพิษณุโลก ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหาโดยสารรถยนต์กระบะของเพื่อนจากจังหวัดอุตรดิตถ์มาหาเพื่อนที่นำรถจักรยานยนต์มารับ เพื่อหลบหนีในเขตอำเภอเมืองพิษณุโลกค่ะ ส่วนจุดที่ 3 ก็คือบริเวณวัดธรรมาธิปไตย ตำบลท่าอิฐ อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหานำรถจักรยานยนต์ที่ใช้ปืนจี้ชิงจากประชาชนไปทิ้งก่อนที่จะประสานเพื่อนให้นำรถยนต์กระบะมารับที่ร้านกาแฟใกล้วัดค่ะ และจุดสุดท้ายในการทำแผนก็คือ จุดเกิดเหตุบริเวณทางแยกบ้านเกาะตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ซึ่งผู้ต้องหาก็ได้ยกมือไหว้ขอโทษ กับตำรวจจราจรสภ.เมืองอุตรดิตถ์ที่ขัดขืนการจับกุมแล้วก็ชิงปืนไป อ้างว่าทำไปด้วยความไม่ตั้งใจค่ะ ทางนี้ผู้ต้องหาคนดังกล่าวมีหมายจับของศาลจังหวัดอุตรดิตถ์2หมายจับนะคะ ในคดีร่วมกันมียาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 เมทแอมเฟตามีนไว้ในครอบครองเพื่อการค้า ส่วนการก่อเหตุชิงปืนตำรวจ เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหาต่อสู้หรือขัดขวางเจ้าพนักงาน ขณะปฏิบัติหน้าที่โดยใช้กำลังประทุษร้าย ชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นนั้นได้รับอันตรายแก่กายหรือจิตใจ และก็ชิงทรัพย์โดยมีหรือใช้อาวุธปืนค่ะ